สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ น้าแดนจะมาตัดหญ้า ในป่าในสวนนะครับตัดหญ้าในสวน จะมีเครื่องทุ่นแรงนะครับจะไม่ ใช้มีดหวดนะครับเพราะว่า อันนี้ก็เบาแรงดีนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นเครื่องอะไรซื้อมา5 ปี ซื้อมา5 ปีแล้วนะครับแต่มันก็ยังใช้ดีอยู่ หลายคนนะครับที่มาทักท้วง ว่าเครื่องรุ่นนี้รอบช้าบ้างอะไรบ้างตัดไม่ดีหญ้าไม่ขาด แต่ใช้มาแล้ว5 ปีไม่เคยเหลือนะครับตัดตรงไหนขาดตรงนั้น นะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็ถ้าเพื่อนๆ อยากจะลองใช้ดู ก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ยี่ห้อนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องมันยี่ห้ออะไร เดี๋ยวจะไปให้ดูใกล้ๆนะครับเครื่องตัดรุ่นนี้นี่นะครับ ลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเครื่อง4จังหวะ อันนี้จะเป็นใบพัดนะครับ ใช้ใบหมดไป3ใบ4ใบแล้วนะครับเครื่องก็ยังไม่เป็นไรเลย คนที่ว่าเครื่องดีๆก็พังไปหลายเครื่องแต่ของผมไม่พังนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่แล้วใช้ได้ดีซะด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้ดู ว่าจะขาดจริงไหม ผมไม่ใช่คนขายเครื่องนะครับ ผมเป็นคนซื้อเครื่องมาใช้ครับแต่ว่า เห็นว่ามันดีก็เลยมาบอกต่อนะครับว่าเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ เรียนครับไม่เหลือ ตัดตรงไหนขาดตรงนั้นหญ้าเล็กหญ้าน้อย หญ้าใหญ่หญ้าหนาขาดหมดครับไม่เหลือ นะครับ แต่ความเร็วนะไม่ต้องเร่งมากนะครับ ก็ตัดได้แต่ถ้าความเร็วนะครับไวความไว ก็จะอยู่ที่คนตัดนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เครื่อง นะครับ ตัดไวก็แล้วไวนะครับ แต่ว่า ส่วนเล็กๆ อย่างนี้ไม่ต้องรีบครับ ค่อยทำค่อยไป เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ